รักกูหลงกูรักกูหลงกู feedback เขาจะเป็นยังไงกับเราแต่ก็นั่นแหละทำไปเถอะ เข้าฝันค่ะ <laughs> Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะใน recap เพลงเข้าฝันค่ะบูมชอบ MV แบบนี้มากแล้วบูมชอบเพลงแบบนี้อยู่แล้วนะคะเต้นๆยิ่งเต้นๆอย่างเงี้ยบูมยิ่งชอบลงละครที่ถ่ายก็คือลงละครคาริปโซของเอเชียที่เอเชียทีตัวบูมก็เคยเจอกำลังจะได้ไปแสดงที่นั่นด้วยแต่คือด้วยความที่บูมแบบช่วงนั้นบูมทำงานประจำแล้วบูมก็เลยขี้เกียจแบบว่าก็ให้คนอื่นไปแทนละกันแต่แสดงนี่คือไม่ได้หมายถึงว่าแสดงแบบเป็นโชว์อะไรแบบแต่จริงๆเราก็ได้อยู่นะเป็นโชว์แบบนี้เพราะว่ามีคนชอบทักเราว่าเหมือนสาวสองเอาจริงแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราชอบเพราะว่าเขาสวยสวยกว่าเราอีกก็มีคาริปโซเนี่ยก็มีลำด้วยนะคะก็คือตอนนั้นอาจารย์บูมเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรโต้โผเนาะภาษาธรรมดาเรียกว่าอะไรเขาเป็นโต้โผอยู่นั่นก็คือจะมีการแสดงลำด้วยแล้วก็มีการแสดงโชว์แบบนี้ด้วยนะคะเหมือนจะมีมวยด้วยมั้งตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ว่ายังมีอยู่อะไรยังไงเพราะมันนานมากหลายปีมากๆแล้วนะคะแล้วก็บูมชอบ Tiger Killer หน้าตาเขา perfect อะปากเขาแบบอุ่มอิ่มเอิบมากคือทรงเขาแบบว่ามัน fierce อะเขา fierce มากเลยนะคะยิ่งตอนชุดหนังสีชมพูนี่ก็ ปังมากพอสอปังมากพี่สาวค่ะมีคนมาเม้นบอกว่าเปรี้ยวกว่ารสขนมะนาวใช่เปรี้ยวจริงใน MV เขาเป็นอะไรแบบเป็นพนักงานในคาริโซอะไรเจอพิธีกรคนนี้หล่อก็เลยแบบขอมาเข้าฝันนิดนึงเนาะมาเข้าเรือร้องกันเลยดีกว่านะมองเธอมานานมองเธอจนหัวใจมันล่ำร้องอย่างทรมานก็ใจดันหลงรักเธอฝ่ายเดียวตั้งนมตั้งนานแต่ไม่เคยรู้ว่าจะสื่อสารได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบบอกเขาว่ายังไงดีว่าเอ๊ะกูชอบเขานะเอ๊ะยังไงดีว่ากูจะพูดกับเขายังไงดีว่าการที่เราชอบใครสักคนมันก็ยากเนาะที่จะหาคำมาพูดว่าฉันรักเธอฉันชอบเธอนะกลัวบอกเลยว่ากลัวไม่มีความกล้าจะเข้าไปหาเพราะใจไม่ชัวร์ถ้าหากบอกรักแล้วเธอเกลียดกันใจคงหมองมัวคิดจนปวดหัวไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้เธอหันมองฉันบ้างมันไม่ใช่แค่แบบแค่ MV เนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเราชอบเขาจริงๆมันก็ต้องใช้ความกล้านิดนึงอะเนาะที่จะเข้าไปหาเขาแล้วบอกว่าแบบฉันชอบเธอนะแต่เราก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมานะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะว่าเขาจะรับได้ไหมเขาจะ feedback เขาจะเป็นยังไงกับเราแต่ก็นั่นแหละ
Yes.
ทำไปเถอะถ้าไม่ได้เล่ห์คงต้องเอาด้วยมนต์จริงถ้าไม่ได้กลก็คงต้องลงด้วยคาถารักกูหลงกูรักกูหลงกูเคยใช้ปะสมัยก่อนเวลาเราชอบใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยเราต้องการให้เขาหันมามองอะทำไงสาธุขอให้เขาหันมามองสาธุไม่ได้ด้วยเกเล่ต้องเอาด้วยมนต์นะคะเล่นของไปเลยอยากจะไปเข้าฝันให้เธอมองเห็นฉันไม่ว่าคืนหรือวันและสะกดหัวใจเธอให้มารักฉันไม่ว่าตื่นหรือฝันเขาดูเหมือนแบบผู้ชายไม่เห็นเขาอะแต่เขาอยากจะให้ผู้ชายเห็นเขาบ้างอยากให้เขามีตัวตนในสายตาเขาบ้างไม่ว่าตื่นหรือฝันก็คือแบบอยากให้เขาเห็นแล้วก็มารักฉันเธอจะมองเห็นเพียงแค่ฉันคนเดียวอยากจะไปเข้าฝันให้เธอมองเห็นฉันไม่ว่าคืนหรือวันและสะกดหัวใจเธอให้มารักฉันไม่ว่าตื่นหรือฝันเธอจะมองเห็นเพียงแค่ฉันคนเดียวเหมือนที่ใจฉันมีแต่เธอใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนละเพลงเริ่มพนมมือตั้งจิตคิดถึงเพียงเธอเท่านั้นเลือกวันอย่างดีอุปกรณ์พร้อมมีจากนี้คือการเดิมพันล่าสุดอันนี้ปะได้อาบน้ำแสงจันทร์กันปะ เฮ้ยล่าสุดนี้จริงๆเมื่อประมาณเดือนที่แล้วไหมอาบน้ำแสงจันทร์น่ะอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยมันช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองไม่ใช่ว่าแค่เรื่องความรักอะค่ะเสน่ห์ในการทำงานหรืออะไรเงี้ยให้คนเห็นนะเขารักเขาเอ็นดูเขาหลงเราอย่างงี้บุมคิดว่าบุมก็อยากทำนะแต่ประเด็นคืออยู่คอนโดแล้วเราจะทำยังไงใส่ผ้าถุงลงไปแล้วก็อยู่กลางแสงจันทร์กลางคอนโดอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็บอกว่าขออาบน้ำแสงจันทร์อย่างเงี้ยเหรอเราก็โดนด่าสิคะมันไม่ใช่อยู่แล้วบุมก็บอกว่าเออหวังบุมก็อยากอาบว่ะแต่ว่านี่มันคอนโดมันไม่ใช่บ้านเราอะจะไปอาบตรงไหนได้มันมีนะเว้ยคนนี้มีหนังมีละครหลายเรื่องมากที่แบบทำว่าจังหวะวันนี้วันนี้วันนี้กูจะทำพิธีแล้วให้เขารักหลงเราแล้วบริกรรมบทสวดนั่นก็คือสวดมนต์มี100
Yes.
บทกูสวด100 บทด้วย <laughs> จะได้หรือชวดขอเสี่ยงให้รู้สักทีละกันแค่ได้พบเธอในฝันก็คุ้มแล้วก็คือผลที่ตามมาจะเป็นไงไม่รู้แต่ขอให้ได้เสี่ยงคุ้มละถูกต้องค่ะเธอจะนอนฝันฉันจะไปหาเธอในนั้นจะไปเข้าฝันท่องแค่เพียงชื่อเธอเท่านั้นโอ้เดี๋ยวเราก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็นท่อนฮุกแล้วก็มีการเต้นมีเต้นนู่นนี่นั่นชอบ ไปติดตามผลงานกันเยอะๆนะคะเป็นเพลงที่สนุกเป็นเพลง T-pop ที่เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วเราแบบบันเทิงไปกับเขาด้วยนะคะมีคนมาเมนว่าอะไรนะสถาบันกระเทยแห่งชาติต้องบรรจุเพลงนี้เข้า list ต้องเต้นนะจักรวาล TikTok เลิศโอเคจบไปแล้วนะคะเพลงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะคะจะเป็นเพลงอะไรที่จะมา reaction อีกจะคนเดียวหรือ2คนก็ดูกันด้วยนะทุกคนก็คืออย่างที่บอกคือถ้าคนเดียวก็คือแต่คนใดคนหนึ่งไม่ว่างแค่นั้นเองแต่ถ้าให้รออีกมันก็เลยเวลาในการที่เราจะต้องลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันนานเราก็เลยว่าตัดสินใจเราทำคนเดียวดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะดูกันด้วยนะคะ2คนเดียวหรือ2คนก็ดูนะคะทุกคนบ๊ายบาย
Yes.
love you จุ๊บจุ๊บ